เรื่องราวของน้องเจมส์เริ่มต้นมาจากภาพถ่ายใบนี้ ชะตาชีวิตของหนุ่มน้อยหน้าใสจากพิจิตร ก็ถูกแจ้งเกิดให้มาเป็นคุณชายหมอสุดหล่อหม่อมราชวงศ์พุทธิพัฒน์จุฑาเทพ หลังจากที่ได้รับใช้ชาติอย่างสมเกียรติคุณชายหมอก็กลับชาติมาเกิดเป็นเด็กชายวันเฉลิมเด็กน้อยยอดกตัญญู เมื่อเติบใหญ่เกิดเบื่อทางโลกจึงขอบวชและรู้จักกันดีในนามพระวันเฉลิม พระวันเฉลิมซึมซับในรสพระธรรมมาพักใหญ่ก็ถึงวันที่ต้องลาสิกขาบทเพื่อกลับไปเรียนต่อและผันตัวกลายเป็นหนุ่มซ่านักซิ่งตามจีบสาวในเวลาต่อมา แต่แล้วโชคชะตาก็ไม่เป็นใจเมื่อน้องเจมส์อกหักดังเป๊ะจึงบินไกลไปรักษาใจถึงเกาหลีและตอนนั้นเองทำให้เขาได้รู้ว่ายังมีกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งที่คอยอยู่เคียงข้างเขามาเสมอ เจมส์จิจึงมุ่งมั่นเก็บตัวซุ่มซ้อมทั้งร้องและเต้นอย่างหนัก เพื่อการขอบคุณแฟนๆที่คอยให้กำลังใจและการสนับสนุนเขามาตลอดไม่ว่าเขาจะอยู่ในบทบาทใดก็ตามจึงเป็นที่มาของ Monkey King James Ji Fan Meeting ครั้งนี้ ทำไมต้องเป็น Monkey King เหตุผลง่ายๆก็มาจากฉายาที่เขาได้รับจากแฟนคลับทั้งหลายลิงเจมส์บอสซึ่งลิงตัวนี้รักบานาน่ามากๆและบานาน่าก็เป็นชีวิตจิตใจของเขาเปรียบได้กับแฟนๆที่เจมส์รักยิ่งกว่าใครนั่นเอง น้องเจมส์จิ Monkey King ของเราจึงอยากนัดรวมพลบานาน่าทั้งหลายมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของงาน fan meeting อย่างเป็นทางการครั้งแรกของเขาณ รอยัล PARAGON HALL สยามพารากอนในวันที่ 26 กุมภาพันธ์นี้ตั้งแต่เวลา 20 นาฬิกาจนถึง 22 นาฬิกาโดยประตูจะเปิดตั้งแต่ 19 นาฬิกาเป็นต้นไปรอบแรกและรอบเดียวราคาบัตร 1,500 2,500 3,500 และ VIP 6,000 บาทบัตรมีจำนวนจำกัดอย่าลืมมาให้กำลังใจ Monkey King ของเรากันเยอะๆนะครับ